สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต่อศักดิ์พาเดินพาชมนะครับด้วยสภาพอากาศของในช่วงนี้นะครับต้องบอกว่ามีฝนตกลงมาเป็นอย่างมากเลยนะครับทำให้วิดีโอของเราเนี่ยอาจจะออกมาล่าช้าสักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าในวันนี้แต่พอเราได้ออกมานะครับเราก็ได้พาท่านผู้ชมมาดูที่ดินแปลงหนึ่งนะครับต้องบอกว่าที่ดินแปลงนี้เราเคยรีวิวไปแล้วนะครับแต่ในตอนนั้นเสนอขายกันในราคาไร่ละ หนึ่งแสนหกหมื่น บาทนะครับแต่ในตอนนี้เราปรับราคาลดลงเหลือไร่ละ หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทเท่านั้นเองนะครับสำหรับที่ดินแปลงนี้ต้องบอกว่าเป็นที่ดินแปลงสวยนะครับติดสาธารณะด้วยกันทั้งหมดสามด้านและยังติดในส่วนของเหมืองน้ำสาธารณะซึ่งมีความยาวถึงสองร้อยสี่สิบเมตรนะครับ คลองที่ท่านผู้ชมเห็นทางด้านหลังนะครับต้องบอกว่าบริเวณทางด้านหน้าแปลงที่ดินเนี่ยในส่วนของเหมืองน้ำสาธารณะก็แตกแยกออกมาจากในส่วนของคลองใหญ่ตรงนี้นะครับก็ถือว่าเป็นแปลงที่น้ำท่าเนี่ยอุดมสมบูรณ์นะครับแล้วก็สามารถที่จะทำการเกษตรทำนาได้ถึงปีละสองครั้งนะครับในวันนี้เราเดินทางกลับมากันที่ตำบลบ่อแร่อำเภอวัดสิงห์จังหวัดชัยนาทสำหรับที่ดินแปลงนี้ในส่วนของเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนะครับบนเนื้อที่สิบเก้าไร่สองงานสามสิบเก้าตารางวานะครับเสนอขายในราคาไร่ละ หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทเท่านั้นต้องบอกว่าผมลงมาจากถนนลาดยางอำเภอวัดสิงห์เขาตะภาพเข้ามาเพียงหนึ่งกิโลเมตรเท่านั้นน้ำประปาไฟฟ้ามาถึงแล้วนะครับแล้วก็ยังห่างในส่วนของอำเภอวัดสิงห์เพียงสิบกว่ากิโลเท่านั้นนะครับแล้วก็บริเวณทางด้านหน้าเป็นแหล่งชุมชนขนาดใหญ่นะครับก็จะมีในส่วนของวัดหนองจิกนะครับแล้วก็มีในส่วนของโรงเรียนวัดหนองจิกด้วยนะครับเป็นแหล่งชุมชนขนาดใหญ่ซึ่งเหมาะเป็นอย่างมากสำหรับท่านผู้ชมที่ต้องการที่ดิน น้ำไม่ท่วมนะครับเหมาะแก่การพัฒนานะครับหรือว่าเน้นย้ำไปในส่วนของ มีพี่มีน้องมีเพื่อนนะครับที่อยากจะทำการเกษตรสามารถที่จะแบ่งแปลงกันได้นะครับหรือว่าใครที่กำลังมองหาที่ดินจัดสรรนะครับผมก็ยังมองว่าสามารถที่จะทำได้ด้วยราคาที่ไม่แพงไร่ละ หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทเท่านั้นนะครับแล้วก็บริเวณทางด้านหน้าก็จะมาในส่วนของเหมืองน้ำสาธารณะเป็นที่ดินหน้ากว้างสี่เหลี่ยมผืนผ้าย้ำว่าหันหน้าไปทางด้านของทิศเหนือมีความยาวทางสาธารณะมาพร้อมเหมืองน้ำสาธารณะสอง ร้อยสี่สิบ เมตร เป็นยังไงครับท่านผู้ชมสำหรับที่ดินแปลงนี้ถ้าดูวิดีโอของเรานะครับแล้วเกิดความไม่เข้าใจหรือว่ามีข้อสงสัย สามารถที่จะโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดตามเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ทางด้านล่าง ซึ่งในส่วนของเบอร์โทรตรงนี้ก็เป็น ไอ ดี ไลน์ ด้วยนะครับในวันนี้ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศดีๆนะครับก็มีในส่วนของลมฟ้าลมฝนมาแล้วนะครับเดี๋ยวซึ่งเราไปดูในส่วนของภาพมุมสูงอ่ะอีกนิดนึงนะครับย้ำไปว่าที่ดินแปลงนี้จะมีทั้งหมดด้วยกันทั้งสามสีสีแดงขอบเขตที่ดินสีเหลืองทางสาธารณะและในส่วนของที่ดินแปลงนี้จะมีในส่วนของเส้นสีฟ้านะครับก็คือในส่วนของเหมืองน้ำสาธารณะหรือว่าคลองน้ำสาธารณะนั่นเองครับเอาละเดี๋ยวเราไปชมในส่วนของภาพมุมสูงเดี๋ยวลงมาตามต่อกันในเรื่องของรายละเอียดกันครับ
ต่อจะพาเดินชม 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 ต่อจะพาทุกท่านเดินชม ที่ดินเลือกสวนไร่นา ต่อจะพาทุกท่านเดินชม ขอเพียงแค่ท่านบอกผม จะพาชมที่ดินดีๆ ติดเขาติดน้ำลำธารไฟฟ้าผ่านของเราก็มี ในเมืองนอกเมืองก็ดี ให้ท่านนี้จงไว้วางใจ บรรยากาศดีๆวิวสวยอยู่แล้วรวยให้ท่านวางใจ จะปลูกที่อยู่อาศัย หรือผ่อนคลายบ้านปลายชีวิต ที่ดินแปลงเล็กแปลงใหญ่ไม่ไกลไม่ไกลอุทัยธานี สนใจโทรเลยครับพี่ต่อศักดิ์คนนี้ยินดีรับใช้ต่อจะพาเดินชม ต่อจะพาเดินชม ต่อจะพาเดินชม ต่อจะพาทุกท่านเดินชม
ท่านผู้ชมครับหลังจากที่เราไปดูในส่วนของภาพมุมสูงนะครับก็จะเห็นได้ว่าในส่วนของที่ดินแปลงนี้นะครับติดในส่วนของถนนลาดยางซึ่งอยู่บริเวณทางด้านของทิศตะวันออกนะครับก็อยู่บริเวณตรงหน้าที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ในณขณะนี้นะครับก็สามารถที่จะเข้าออกได้นะครับซึ่งตรงนี้ก็จะมีความกว้างนะครับอยู่ที่ สามสิบ เมตรนะครับแล้วก็ส่วน ในส่วนของคลองน้ำนะครับก็ตรงที่รถผมจอดเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของทางสาธารณะมาพร้อมเหมืองน้ำสาธารณะณปัจจุบันนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นทางที่เป็นลูกรังบดอัดนะครับแล้วก็มีในส่วนของ ประปานะครับแล้วก็ไฟฟ้านะครับสามารถที่จะ ต่อใช้ประโยชน์ได้มีทั้งแรงสูงแรงต่ำนะเลือกเอาเลยนะครับว่าอยากจะได้แบบไหนนะครับตรงนี้ก็สามารถที่จะอยู่อาศัยได้นะครับซึ่งผมก็ยืนอยู่บนถนนลาดยางซึ่งอยู่ทางด้านของทิศตะวันออกย้ำนะครับว่าบริเวณตรงนี้ติดถนนลาดยางนะครับอยู่ที่สามสิบเมตรนะฮะ ในส่วนของแนวขอบเขตตรงนี้นะครับก็จะอยู่ทางด้าน <coughs> ทางด้านท้ายแปลงที่ดินทางด้านทิศใต้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ เรื่องของการเดินทางกันสักนิดหนึ่งนะครับ ในส่วนของการเดินทางนะฮะซึ่งตรงนี้เรายืนอยู่บนถนนลาดยางซึ่งสามารถที่จะเข้าออกในส่วนของหมู่บ้านนะครับบ้านหนองจิกเข้าไปบริเวณทางด้านในนะครับก็เป็นแหล่งชุมชนที่มีขนาดใหญ่นะครับสามารถเข้านอกออกในได้หลากหลายตำบลนะครับส่วนถนนลาดยางนะครับที่เราเลี้ยวลงกันลงมาเนี่ยก็จะเป็นเส้น อำเภอวะสิงห์เขาตะภาพนะครับเข้ามาโดยประมาณหนึ่งกิโลเมตรเท่านั้นทางด้านหน้านะครับขึ้นภาพให้ดูก็จะมีในส่วนของ วัดหนองจิกโรงเรียนวัดหนองจิกนะครับรวมไปถึงแหล่งชุมชนที่มีขนาดใหญ่นะครับอยู่บริเวณทางด้านหน้าก็ซึ่งจะห่างจากแปลงที่ดินของเราเนี่ยโดยประมาณหนึ่งกิโลเมตรเท่านั้นนะครับแล้วก็ห่างจากในส่วนของ อำเภอวะสิงห์นะครับซึ่งอำเภอวะสิงห์เนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นอำเภอที่ติดกับ จังหวัดอุทัยธานีนะฮะซึ่งเราก็เดินทางจากแปลงที่ดินเนี่ยโดยประมาณสิบกิโลเมตรเท่านั้นนะครับก็ณปัจจุบันเนี่ยในเรื่องของการเดินทางเนี่ยถือว่าไปง่ายมาง่ายเป็นอย่างมากนะครับเขาก็กำลังพัฒนาถนนนะฮะอ่ะแล้วกลับเข้ามานะครับในส่วนของ ที่ดินนะครับเดี๋ยวผมจะข้ามไปยังในส่วนของ ทางด้านของทิศเหนือนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเหมืองน้ำสาธารณะตรงนี้นะครับ น้ำเนี่ยเราสามารถใช้ประโยชน์ได้นะฮะท่อตรงนี้นะครับก็สามารถที่จะข้ามน้ำเนี่ยข้ามฝั่งไปทางด้านถนนนะฮะตรงนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของ ท่อน้ำเข้าและท่อน้ำออกนะครับที่ติดกับแปลงที่ดินซึ่งเราสามารถที่จะใช้ประโยชน์ในส่วนของ เหมืองน้ำสาธารณะบริเวณตรงนี้ได้นะครับซึ่งคลองน้ำ ในวิดีโอเนี่ยเราไม่รู้นะว่าภาพที่ออกไปเนี่ยมันเล็กหรือมันใหญ่นะครับแต่ต้องบอกว่าความกว้างของเขาเนี่ยนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ หกถึงเจ็ด เมตรนะครับแต่ถ้าบวกถนนเข้าไปด้วยเนี่ยก็เป็นสิบเมตรนะครับท่านผู้ชม รถผมจอดอยู่มุมนี้นะครับ อ่าให้ดูในส่วนของทางสาธารณะ นะ ลงจากถนนลาดยางเนี่ยเราติดถนนลาดยางอยู่แล้วนะครับเข้าไปเนี่ยนะความยาวสองร้อยสี่สิบเมตรนะครับก็จะอยู่บริเวณทางด้านของทิศเหนือนะครับก็จะมีในส่วนของเหมืองน้ำสาธารณะมาพร้อมทางสาธารณประโยชน์ ส่วนทางด้านของมุมแปลงนะครับ มุมตรงนี้นะฮะอ่าตรงที่ผมชี้อยู่เนี่ยนะครับ ก็จะอยู่ทางด้านของทิศตะวันตกนะครับซึ่งก็จะมีความยาวอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบเมตรซึ่งในบริเวณตรงนั้นนะครับก็มีสระน้ำที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ในณขณะนี้นะครับแล้วก็มีในส่วนของทางสาธารณะอีกหนึ่งร้อยสิบเมตรนะครับก็อาจจะขนานไปกับแปลงที่ดินณปัจจุบันเดี๋ยวเราตามต่อนะครับไปทางด้านของทิศใต้ ทางด้านของทิศใต้นะครับณปัจจุบันเนี่ยนะฮะก็เห็นมีสภาพเป็นทางนะครับแต่ก็ไม่ได้เป็นสาธารณประโยชน์ไม่ได้ขึ้นในโฉนดซึ่งก็จะมีความกว้างนะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเมตรนะฮะ ลักษณะของพื้นที่นะครับเป็นที่นานะสามารถที่จะทำการพัฒนานะครับสามารถทำได้ถามว่าน้ำเนี่ยมีตลอดฤดูกาลหรือไม่นะครับก็ต้องบอกว่าไม่ได้มีตลอดฤดูกาลนะครับแต่เรามีสระน้ำแต่ถามว่าน้ำท่าเนี่ยอุดมสมบูรณ์นะครับเพราะว่าณปัจจุบันเนี่ยที่เราเห็นอยู่นี้ก็น้ำเนี่ยแทบจะเต็มคลองเลยนะครับแล้วก็ลึกนะ คลองตรงนี้นะครับผมได้มานะครับแล้วก็สำรวจตรวจสอบดูแล้วก็ถือว่าเป็นคลองน้ำหรือว่าเหมืองน้ำที่ลึกนะฮะ เพียงพอนะครับกับการที่เราจะ ทำการเกษตรนะครับถ้าเรามีเพื่อนนะครับหรือว่ามีพี่มีน้องอยากจะแบ่งแปลงนะครับเพื่อที่จะทำโคกหนองนาก็ดีนะครับหรือว่าจะทำสวนเกษตรก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นสาธารณูปโภค ไม่ว่าจะเป็นน้ำประปาไฟฟ้ามาถึงแล้วนะครับสามารถที่จะใช้ประโยชน์ในบริเวณของแปลงที่ดินได้ สาระสำคัญนะครับที่ดินเนี่ยคือน้ำไม่ท่วม ลักษณะของดินพื้นที่โซนนี้นะครับก็จะออกเป็นดินร่วนปนทรายสูงจากระดับน้ำทะเลนะครับอยู่ที่ สี่สิบ เมตร สถานที่ราชการนะครับที่ใกล้เคียงตรงนี้ก็จะเป็นอบต.บ่อแร่ห่างจากแปลงที่ดินเนี่ยอยู่ที่ ห้า กิโลเมตรห่างจากตัวอำเภอวะสิงห์อยู่ที่ สิบสอง กิโลนะครับหรือว่าจะวิ่งเลยไปก็เป็นในส่วนของอำเภอหนองมะโมงนะครับก็จะอยู่ที่ เก้า กิโลเมตร ห่างจากตัวเมืองจังหวัดชัยนาทนะครับจะอยู่ที่ สามสิบห้า กิโลนะครับก็ถือว่า บริเวณของแปลงที่ดินเนี่ยใกล้ในส่วนของตัวเมืองจังหวัดอุทัยธานีมากกว่านะครับเพราะว่าผมวิ่งมาจากบ้านเนี่ยก็โดยประมาณ ยี่สิบ กว่ากิโลนะครับแล้วเขาก็ตอนนี้เขาก็พัฒนาในเรื่องของทางนะครับเดินทางเนี่ยง่ายมากๆเลย อันนี้คือบรรยากาศทางด้านของทิศเหนือนะครับที่ก็จะเป็นลักษณะของนาข้าวนะครับที่อยู่ฝั่งตรงกันข้ามของแปลงที่ดินนะครับแนวนะครับตรงนี้นะฮะที่ท่านผู้ชม แนวตรงนี้นะครับตรงนี้ที่ผมชี้ทั้งหมดเลยนะครับก็จะเป็นในส่วนของฝายตัว เอ็ม นะครับที่ท่านผู้ชมเห็นมาตั้งแต่ตอนเปิดตัวนะครับซึ่งตรงนั้นก็จะเป็นคลองน้ำซึ่งมีคลองน้ำตรงนี้ชื่อคลองอะไรนะ คลองท่านจันทร์นะครับในส่วนของเหมืองน้ำสาธารณะเราก็จะแตกนะครับ แตกแขนงออกมานะครับจากคลองท่านจันทร์นะครับซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นเหมืองน้ำสาธารณะนะครับที่ไหลผ่านยังบริเวณของแปลงที่ดินบางคนบางท่านนะครับอาจจะถามผมว่าคำถามที่เจอบ่อยนะครับอ้าวมีเหมืองน้ำเนี่ยจะข้ามไปแปลงได้ยังไงอ่ะอันนี้ตอบนะครับ ถ้าอย่างในส่วนของแปลงนี้นะครับเราสามารถที่จะเข้าได้ในส่วนของตรงบริเวณ ถนนลาดยางนะครับที่มีความกว้างอยู่ที่สามสิบเมตรแต่หากว่าเรานะครับจะเข้าไป นะครับถ้าเราจะเข้าไปยังในส่วนของบริเวณของแปลงที่ดินนะครับเราสามารถที่จะวางท่อลอดนะครับสามารถที่จะวางได้นะครับเพื่อที่จะเข้าไปในส่วนของแปลงที่ดินซึ่งตรงนี้เราสามารถที่จะ วางได้นะครับแล้วก็มีบริการหลังการขายนะครับสามารถที่จะพูดคุยกันได้นะครับผมเชื่อว่าท่านผู้ชมก็คงจะรู้อยู่แล้วนะครับว่าผมเนี่ยรับในส่วนของงานถมดินขุดสระนะครับหรือว่าปรับพื้นที่นั่นเอง นะฮะ ถ้าโดยส่วนตัวนะครับสรุปโดยส่วนตัวผมมองว่าที่ดินแปลงนี้นะครับ ด้วยราคา รูปลักษณ์ของโฉนด เป็นที่ที่สวยถ้าท่านผู้ชมมีความต้องการอยากจะได้ที่ดินสักแปลงหนึ่งนะครับทางน้ำเข้าทางน้ำออกนะฮะ ผมว่าที่ดินแปลงนี้ก็คงจะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่ต้องการที่ดินนะครับขนาดประมาณยี่สิบไร่ที่ดินแปลงนี้สิบเก้าไร่สองงานสามสิบเก้าตารางวาย้ำว่าขายในราคาเพียงไร่ละ หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทแต่ก่อนที่เราจะมารีวิวนะครับเราเคยรีวิวไปแล้วที่ดินแปลงนี้ในราคาไร่ละ หนึ่งแสนหกหมื่น บาท นะฮะ เนี่ยนะครับก็ถือว่าครบถ้วนนะครับถ้าท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจนะครับก็โทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดตามเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ทางด้านล่างหรือว่าถ้าท่านผู้ชมต้องการ อยากจะขายที่ดินนะครับก็สามารถที่จะโทรเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับให้เราเป็นส่วนหนึ่ง ในการโฆษณาที่ดินให้กับท่านผู้ชมเอาละฮะในส่วนของวันนี้นะครับผมต่อศักดิ์ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนเอาไว้พบกัน อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ